เนี่ย
วันนี้มาที่บ้านในหมู่บ้านนะมาบ้านลุงครับพอมาถึงฝนตกเลย ฝนตกแปะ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 โอ้โหลุงนี้ไม่มาหรอก ไม่รู้จะมีของหรือเปล่าไม่รู้ แก นั่งอยู่นั่นนะ
นี่
ลุงมีอะไรไหมมีอะไรไหม
มีสมเด็จ
สมเด็จโอ้ยส่วนมากสมเด็จผมไม่ค่อยมองสมเด็จส่วนมากมันจะ
1 2 3 4 5 6 7 ชั้น
ก็ สมเด็จมันจะเสร็จทุกลาย สมเด็จอะไร สมเด็จ7 ชั้น
7 ชั้น
เออ
เก็บไว้นานแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ได้ใส่กรอบเลย
อืม
เนี่ยชมนี่
เด็ด7 ชั้นเดี๋ยวขอดูพระลุงสักแป๊บหนึ่ง
จะออกเหมือนกันละ
ขอดูพระลุงสักแป๊บหนึ่งเผื่อมันพอไปต่อได้
เนื้อได้เนี่ย มันบินเนี่ย
ใครบอกว่าเนื้อได้
เนื้อมันได้เนื้อทะลุเลยอ่ะ
อ๋อมันมีบินนิดนึง
ของโบราณ
อ๋อมีของโบราณอะไรนะ สิ
ลูกอมโบราณ
เหมือนเทียนเหมือนผงเหมือนดินนะ ไม่รู้คืออะไรนะ
ลูกอมโบราณ
มาแต่ละครั้งบางทีมันก็ไม่ได้ของนะแกไม่มีบางทีมันมีเด็กมีอะไรเอามาขายให้แก
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวพอหลอดคอเดี๋ยวพอได้ก็
อ่าอ่า
แบ่งกันเดี๋ยวให้ดู มีอยู่3 เม็ดเหรอ มีอยู่3 เม็ดเดี๋ยวเราไปเอากัน พอหลอดคอ ได้มาบางนั้นก็ได้
ฝนก็ตกลินแปะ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 อยู่ตลอดเวลาเลย
บักเตินก็ได้เนี่ย เอาไว้ชวนผมว่าท่าน
อะไร อะไร
บักเตินประหลอดคอเขาก็เรียก
มีอะไรอยู่ด้านใน
มันอยู่ข้างในน่ะ
ฮะ
แต่เขาเรียก
เป็นเหมือนดินเป็นเหมือนดินแต่มีเขย่าแล้วเป็น
ประหลอดคอ
เขย่าแล้วมันเป็น
เขาบอกประหลอดคอยังไงก็ไม่รู้ของโบราณ
ที่ดินมันจะหุ้มโลหะอีกทีหนึ่งของแปลก
ประหลอดคอ
ของแปลกดูไม่เป็นหรอกเดี๋ยวค่อยส่อง เดี๋ยวค่อยส่องเอาสมเด็จมาดูหน่อยลุง สมเด็จมาดูหน่อย
บอกไอ้ลุงน้อยนั่นมั้ง
สมเด็จ ซื้อไว้นานแล้วเหรอ
โอ้ไอ้นี่เก็บไว้นาน
อันนี้วัดเกตนะเนี่ย
วัดเกต วัดเกตวัดเกตจะย่อไอ้
วัดเกตนะเนี่ย
หลานเคย
เฮ้ยเก่าเว้ยอันนี้มีลุ้นเว้ยอันนี้มีลุ้นเว้ยมันร้าวเนี่ยมันแตกเนี่ยมันร้าวมันเขาซ่อมเก่าไว้
หลาน ไม่ได้ฟ้อม มันแตกลายงาเฉยๆ
โอ้ยซ่อมเดี๋ยวขยายดู
เขาก็ย้ายดูสิ
นี่มีซ่อมตรงเนี้ย นี่ซ่อมตรงเนี้ย เฮ้ยเนื้อหานี่
มันแตกลายงาแล้วก็เอานั่น
ได้เลยได้เลย ได้เลยครับโอ้โหอันนี้พิมพ์พวกนี้จะเป็นนอกพิมพ์เนาะ
ขอบสองชั้นน่ะหลานเขยมันเก็บไว้แล้วมันให้มาตั้งนานแล้ว
แล้วอย่างนี้เอาเท่าไหร่ลุงเอาเท่าไหร่ อย่างเนี้ย
บอกตรงๆเลยเด้ออย่าหาว่านั่นเลย
เออ
ก็ได้ก็ได้กันละ
เออ
3,500
3,500ป้าหักเลยนะ ป้ามันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันบินนิดเดียว บินนิดเดียว
บินอะไรล้าวด้วย <laughs> ล้าวด้วย
เออเออ
3,500โอ้โหไม่รู้จะจบกับลุงได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ภาพมันดูดีมากเลย
เออชอบ ถ้าชอบก็เอา
พระสวยมากๆพระสวยมากๆต้องไปพิจารณาดูสักหน่อยก่อน
เก็บไว้นานแล้วนะ
ถ้าไปได้ก็จะไปนะ ดูพิมพ์ลักษณะพิมพ์เขามันเป็นพิมพ์พระเทเลย
เออ
พวกสันพวกอะไรเนี่ยมันเป็นพระเทเลยเนี่ยความเก่าก็ได้แต่ถ้าพระแท้แท้เก่าจริงๆนะผมมีทฤษฎีหนึ่งให้เพื่อนๆได้พิจารณานะ ถ้าเราเอา ถูผ้าหรือลูบเนี่ยมันจะขึ้นเงามันจะมันอะความแห้งอะ เนื้อดินเนื้อชินสำริดเลยก็ช่างแต่ถ้ามันขึ้นมันจะถือว่ามันมีความเก่ามันจะแห้งทฤษฎีนี้ใช้ได้จะได้กับทุกอย่าง
เก็บไว้นานเลย
ว้าวว้าว เอาแวบเลย เงาแวบเลย เงาแวบเลย ลดได้เท่าไหร่ครับ
เอา3,000ไป
3,000แต่ผม
เอาผมก็ไม่เอาเก็บไว้นานแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าผมมีลูกค้าผมซื้อเลยเนี่ย
ถ้า
แค่นอกพิมพ์เนี่ยถ้าบางเซียนบางคนขายกันเป็นแสนก็มีนะ
เออ เดี๋ยว เออ
หลายๆหมื่นอย่างเงี้ย
เขาว่าเป็นหมื่นก็เก็บไว้นานแล้วไม่ออกที่ไอ้นี่ไม่มี
เจ็ดชั้นนิยมด้วย
ไอ้นั่น เห็นรู้จัก
ลุงเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมหาลูกค้าก่อนหาลูกค้าก่อน
แต่ เอาไม่ว่าไม่ว่ากัน
เดี๋ยวผมหาลูกค้าเอาเก็บไปก่อนของแพงของแพง
เออ เออ
ของแพงไอ้นี่แหละไอ้ลูกดินนี่แหละลูกดินประหลอดกรนี่นะ
มันก็ขุดลูกปัดก็เจอ
เท่า อ๋อเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันก็ตี เม็ดละ2,000
เม็ดละ2,000โอ้ย
ครับ ดูได้ว่างั้น มันแปลก
อืม
มีอยู่
มันแพงไปหน่อยเนาะ
มันมีอยู่ตั้ง3 อัน
อืม
มีคนจะมาอยู่แต่มันยังไม่โผล่มันจะเอาแลกของ มันจะเอาแลกพระ
อืม อันเนี้ยแปลกเป็นดินเก่าแล้วก็มีอะไรเขย่าอยู่ด้านใน
ฟอสซิล ฟอสซิลล้างก็ขึ้นนั่น
แต่มันแพงไปหน่อยถ้าว่า
เนี่ยฟอสซิล
300 400บาท
เดี๋ยว ฟอสซิลมันขึ้นล้างไม่ออก
<laughs> เออ
ขาวๆนะเขาเรียกฟอสซิลอะ
นะครับ
สาปูนน่ะ
โอ้ฝนก็ตกดีจริงๆกลับบ้านได้ไหมเนาะเนี่ย
สาปูนสาหินปูน
เดี๋ยวจะคุยแก ถ้าสองอย่างสามอย่างนี้ลดได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนี่ย แต่ราคามันตึงนิดนึงนะเราก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมเพราะเราซื้อไปขาย ถ้าหลักร้อยผมซื้อเลยเนี่ยขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะจบคลิปกันเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทำต่อเนื่องก่อน วันนี้ผมออกมาหาดูพระตามบ้านก็ใช้พระสามพี่น้องนี่แหละครับ พกติดตัวมา นี่ เขาเรียกพระสามพี่น้อง <laughs> พระงั่วเสียนล้น เสียนล้น ก็แต่ลุงแกก็นั่งอยู่นี่เนี่ย ฝนตกไม่หยุดเลยใช่ไหม ตกแรงมาก แกก็นั่งอัดบุหรี่ควันทุยๆอยู่ <laughs> นั่งอัดบุหรี่ควันทุยๆอยู่ พระงั่วเสียนล้นสามพี่น้อง เมื่อไหร่ฝนจะหายหยุดตกไม่รู้ นี่พกติดตัวมา คุ้มครองครอบจักรวาล เฮ้ย ฝนซาแล้ว ฝนซาแล้ว ออกบ้านไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศ <laughs> ออกมาถึงหน้าวัดเทจากจากจากรีบเข้ามานี่เลย นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สามพี่น้อง สามพี่น้อง วันนี้กลับบ้านช้าหน่อยนะครับ ติดฝน <laughs> ติดฝนอยู่บ้านลุงอะ <laughs> ไม่รู้จะได้กลับตอนไหน แต่มันเริ่มซาแล้วแหละ อาจจะค่อยๆ ค่อยๆ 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 ลง